ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ก่อนรับชมคลิปดีๆก็อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ กดติดตามให้ช่อง JGK จากัวฟาร์มนะครับผม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ช่อง JGK จากัวฟาร์มในการทำคลิปดีๆจังซี่อีกนะครับผม มื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็ พามาชม ผลงาน TK แรมโบ้579นะครับ ถือว่าใส่ได้มากครับเนี่ยครับผม ผลงาน TK แรมโบ้579นะครับตัวนี้ครับ เพศเมียนะครับ อายุ7เดือนนะครับ อายุ7เดือน เฮ้ย7เดือนยังวะยัง อายุ6เดือนกว่าครับ6เดือนกว่าครับ วันที่19จังจะ7เดือนนะครับผม นี่ครับผลงาน TK แรมโบ้579นะครับ โบทเข้มนะครับตัวนี้ โบทเข้มหนังหนามากเลยพี่น้องให้เพิ่งคุณนะครับ เดี๋ยวกระดิ่งขึ้นให้ คุณนะครับเบิ่งพี่น้องหนังหนาย่นอุตุอุตุอุตุ ผู้ใดไปมากอะมาขอซื้อประสันนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะไล่ลูกให้เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งแผ่นหลังนะครับพี่น้องแผ่นหลังโอ้โห เม็ดสีไม่ต้องพูดถึงนะครับแดงเข้มกว่านี้ครับ แดงเข้มกว่านี้กับสีดำแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สีแดงเข้มนะครับนะ ลุกขึ้นแล้วลูกแล้ว ลุกขึ้นแล้ว นี่ครับ นี่นะครับลูก TK แรมโบ้579นะครับผม สวยนะครับสวย นี่ลูกมา อันนี้ลูกมา ไทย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  บันไทยถือว่าใส่ได้มากครับ พ่อ นะครับ นี่ จัดท่าเขานิดนึง เนี่ยครับพี่น้องลูก TK แรมโบ้579นะครับ ตัวนี้งามมากครับผมตัวนี้งามนะครับ ลูก TK แรมโบ้579นะครับผม นะครับหนาสวยงามนะครับเห็นว่าพี่น้อง เม็ดสีแดงเข้มนะครับหนังหนาหนังย่นนะครับ แผ่นหลังคุณนะครับพี่น้อง โบทเข้มเลยนะครับ ใบหูใหม่ครับพี่น้องครับ เล็บเท้าเอียงจิกดีเบิดทุกอย่างนะครับผม โอ้โห แม่เขาครับเนี่ยครับแม่เขา หายนะพี่น้องนะแม่เขาเลี้ยงลูกดีมากครับ เนี่ยครับ แม่เขาใหญ่มากครับผมนะครับ นี่ เบิ่งลูกเขา ผมเข้าไปฝั่งนั้นบ่ได้ว่าพี่น้อง แม่มันหายๆ วะ เสียขาดมานี่เรียนจ้าละวันเลยเลยพี่น้อง <laughs> นะครับ แล้วก็เบิ่งเล็บเท้าครับ ดำ ชีดก็งามนะครับพี่น้อง เบิ่งครับ ชีดกระชับนะครับ ชีดกระชับ องศาชีดสวยมากครับ นะครับ งัวชีดงัวเป็นแม่พันธุ์ที่ดีเลยนะครับ ชีดงัว นะครับ เนี่ยครับ สวยนะครับ ตัวนี้เอาไปประกวด เกรดประกวดเลยนะครับ ลาวตัวนี้ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ วงคอก็เชิดดีครับพี่น้อง ลูกแรมโบ้ TK579 บ่ต้องห่วงนะครับ เรื่องวงคอเชิดดีปานหยังครับผม นี่ครับ เบิ่งครับ แผ่นหลัง โคนหาง สวย ครับพี่น้อง จด F1 เรียบร้อยแล้วนะครับ จด F1 เรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ นะครับ JGK นะครับ JGK หมายเลข 35 นะครับ F1 นะครับ นะ เป็นลูก TK แรมโบ้579 นะครับ ยายนางเขามาส่งของครับ นะครับ โคนหางใหญ่มากนะครับ โคนหางใหญ่มากดู อายุแค่ 7 เดือนนะครับ โคนหางใหญ่มากพี่น้อง เนี่ยครับ หนึ่งฝ่ามือหนึ่งไม่เต็มนะครับ แล้วก็ลำหางใหญ่นะครับ ลำหางใหญ่มาก ลำหางใหญ่มากนะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ แม่มันบ่ย้านเลยพี่น้อง เบิ่งผมถือไม้ปานนี้ มันยังบ่ย้านเลยแม่มัน <laughs> แม่เขาน้ำนมดีนะครับ ให้ลูกสวยมากนะครับ แม่ตัวนี้ จ่ายลูกได้สวยมาก มันก็บ่ย้านเนาะ ถือไม้อยู่ก็ได้ ห่า <laughs> เลียนใส่ผมอย่างเดียวเลยพี่น้อง <laughs> เขาเลี้ยงลูกดีครับผม นี่ครับ หนานะครับ ลูก TK แรมโบ้579 นี่เดินมาอีกแล้วนะ เดินมาอีกแล้ว ผูกเมาใส่คุมอย่างดี แต่ฝึกยังบ่เป็นนะครับ ก็บ่รู้ว่าจะอธิบายว่าหยังแน่นะครับ ผมก็ให้พี่น้อง FC เบิ่งเอานะครับ ว่ามันงามส่ำใดนะครับ เม็ดสีบ่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าผู้ใดมาเห็นตัวแท้จะรู้นะครับ ว่าแดงเข้มมากๆ นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเห็นเบิ่งนะครับ เม็ดสีมันจะสีแดง แดงจนออกน้ำตาลเลยเด้อพี่น้อง แดงเข้มแบบแดงเม็ดมะขามครับ ครับ เบิ่งแผงคอเพิ่นนะพี่น้อง โอ้ อย่างหนัก หันหน้าไปพุ่นหันหน้าไปพุ่นหันหน้าไปพุ่น นี่ครับผม มีผู้ใดมักบ่นะครับลูก TK แรมโบ้579ยังกินนมอยู่นะพี่น้องยังบ่ทันหย่านมเลยครับ เหลี่ยมโตใส่ได้เลยครับ นะครับ ให้เบิ่งเหลี่ยมโตครับ เป็นงัวที่ลำโตดีมากครับเนี่ยครับ เลี้ยงงัวให้มันได้ลำโตจั่งซี้พี่น้องมันถือว่ามัน เป็นงัวที่เกรดประกวดนะครับเว้าง่ายๆก็เกรดประกวดแล้วครับผมถ้ามีลักษณะลำโตประมาณนี้ครับผม บั้นท้ายอิหยังก็ถือว่าจ้ำม่ำดีนะครับกระดูกก็โอเคเลยนะครับกระดูกใหญ่ดีครับผม เม็ดสีเป๊ะเป๊ะ เต็มตำรานะครับผม ขาดเหลือหยังอีกบ่พี่น้องตัวนี้ครับ งามนะครับ เบิ่งตะหนอกครับพี่น้อง ตะหนอกแจ่มมากครับตะหนอกแจ่มมาก เนี่ยครับ สวยนะครับสวย นี่บั้นท้าย ไปนอนลงไปนอนเลยบ่กวนแล้วเร็ว นอนเลย พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อครับ ผมบ่รู้ว่าจะบรรยายว่าหยัง <laughs> ให้พี่น้อง FC เบิ่งเอานะครับว่าความงามเขาเป็นจั่งใดนะครับผม นะครับ งามบ่พี่น้อง มักๆว่ะว่าลักษณะนี้ นะมานี่เดินมานี่อีกนิดนึงเดินมานี่อีกนิดนึง เออพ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 อ อีกนิดนึงก้าวอีกก้าวนึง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  เนี่ยครับพี่น้อง หนังหนาครับ เหนียวแล้วครับเหนียวแล้ว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับให้เบิ่งความงามก่อนครับผม ยืนเองธรรมชาติงามครับผม ยืนเองเป็นธรรมชาติงามนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามในช่อง JGK จากัวฟาร์มด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามให้กันนะครับ เพื่อ เป็นเนี่ยงก็ เขาเอิ้นว่าเป็นกำลังใจนะครับผม เป็นกำลังใจแล้วก็ช่อง JGK จากัวฟาร์มจะได้ นำงัวดีๆ มีสาระมาให้เบิ่งอีกนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ